สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ StoriesTH นะครับ วันนี้พบกับรายการส่องโปร อี พี ที่ ยี่สิบห้า ครับ พูดถึงเรื่องราวข่าวสารโปรโมชั่นจากทางแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องราวของ Shopee สิบสอง สิบสอง ครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ Shopee สิบสอง สิบสอง ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ครับ เรามาดูกันครับว่าทาง Shopee มีโค้ดส่วนลดอะไรบ้าง มาฝากคุณผู้ชมให้เก็บไว้เตรียมช็อป อันดับแรกครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือในคอมเมนต์ครับ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้เลยครับ เป็นหน้าหลักจากทาง Shopee สิบสอง สิบสอง นะครับ สิบสอง สิบสอง ช็อปส่งท้ายเซอร์ไพรส์จัดเต็ม สาม ธันวาคม หกสิบสี่ ถึง สิบสอง ธันวาคม หกสิบสี่ ครับ เราก็จะเห็นเฉินหลงครับกำลังถือเค้กและมีตัวเลข สิบสอง สิบสอง อยู่นะครับ สิบสอง สิบสอง Birthday Sale เก็บโค้ด แจ้งเตือน กดใส่ตะกร้า เลื่อนขึ้นมาครับ เรามาดูกันตรงนี้ครับ เก็บโค้ดเตรียมช็อป สิบสอง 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 Surprise Voucher โค้ดเซอร์ไพรส์จัดเต็ม เติมสี่เวลาห้ามพลาด เที่ยงคืน เที่ยงวัน หกโมงเย็น แล้วก็ สามทุ่มครับ มีโค้ดลดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รวมถึงโค้ดลดสูงสุด สองพัน บาท โค้ด Shopee Mall ลดสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาท โค้ดลดเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ โค้ดรับรับคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ coin ครับ โค้ดส่งฟรีขั้นต่ำ ศูนย์ บาทครับ คุณผู้ชมกดเตือนฉันนะครับ ต่อไปครับ เลื่อนขึ้นมาครับ เราจะเห็นนี่เลยนะ สิบสอง สิบสอง โค้ดเด็ดเก็บเลย โค้ดส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อซื้อขั้นต่ำ สองร้อยห้าสิบ บาท ลดสูงสุด สองพัน บาทครับ กดเก็บโค้ดครับ ถัดไปเป็นโค้ด Shopee Mall นะครับ ส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อซื้อขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท ลดสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ต่อไปเป็นโค้ดส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อซื้อขั้นต่ำ สองร้อย บาท ลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาทครับ ชำระผ่าน Shopee Pay นะครับ กดเก็บโค้ดครับ ต่อไปเป็นโค้ดส่งฟรี ขั้นต่ำ ศูนย์ บาทครับ กดเก็บโค้ดครับ รวมถึงโค้ดส่งฟรี ขั้นต่ำ ศูนย์ บาท เมื่อชำระผ่าน Shopee Pay กดเก็บโค้ดครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าโค้ดส่วนลดนั้นมีจำนวนจำกัด เก็บแล้วใช้ได้วันที่ สิบสอง ธันวาคม คุณผู้ชมสามารถกดดูเงื่อนไขของแต่ละโค้ดได้ครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีโค้ดส่วนลดอีกมากมายเลยครับ อย่างไรแล้วเนี่ยคุณผู้ชมสามารถเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ครับ โดยกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือในคอมเมนต์ครับ มีดีลสินค้าต่างๆครับ รวมถึงโปรโมชั่นจากทาง Shopee สิบสอง สิบสอง อย่างไรแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการช้อปปิ้งออนไลน์ในวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ